สวัสดีเช้าวันใหม่นะครับ นี่คือวิดีโอจากกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรครับ อันนี้ถ่ายเข้าไปในสวนเคนซิงตันนะครับ เดี๋ยววันหลังถ้ามีโอกาสเนี่ยกะว่าจะเข้าไปเดินดูนะครับตอนเช้านะ เดี๋ยววันนี้จะไปมหาวิหารเซนต์พอลกันก่อนนะ ตอนนี้ก็มารอรถไฟใต้ดินนะครับ ที่สถานีควีนเวย์เดี๋ยวจะไปโบสถ์เซนต์พอลกันนะครับ รถไฟมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาลงรถไฟใต้ดินที่สถานีเซนต์ปอลนะครับ เดี๋ยวจะเดินต่อไปที่ โบสถ์เซนต์ปอลนะฮะ ซึ่งก็น่าจะเป็นทางนี้เนาะ นี่ตอนนี้ผมก็ถึงโบสถ์เซนต์ปอลแล้วนะครับ และตอนนี้ผมก็ยืนอยู่หน้าโบสถ์เซนต์ปอลแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยฟ้าใสมากนะ ท้องฟ้าสีฟ้าสวยงามเลยทีเดียวนะ แสงแดดก็สาดส่องไปยังยอดโดมของโบสถ์ ตรงนี้ผมก็ยืนอยู่ด้านหน้าของเซนต์พอลคาเทดรัลเลยนะครับ ส่วนฝั่งนู้นเนี่ยก็จะเป็นสะพาน Millennium Bridge นะครับ เดี๋ยวระหว่างรอเข้าไปร่วมพิธีสวดมนต์เนี่ยเดี๋ยวจะเดินไปที่สะพาน Millennium Bridge กันก่อนนะฮะ ขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกา ตอนนี้ก็อยู่บริเวณเชิงสะพาน Millennium Bridge ฝั่ง South Bank นะฮะ เดินมาจากฝั่งเซนต์พอลนะฮะ จาก City of London นะ เดี๋ยวจะเดินกลับไป ฝั่งนู้นอีกทีนะครับผม เพื่อที่จะไปเข้าชมการ สวดมนต์นะฮะ สะพานที่อยู่ใกล้ๆตรงเนี้ยก็จะเป็นสะพาน Southwark นะฮะ แล้วก็ถัดไปจริงๆก็จะเป็นสะพานลอนดอนนะฮะ แต่ว่ามองไม่เห็นนะ สะพาน Southwark บังอยู่นะ ส่วนสะพานที่เป็น tower อยู่ตรงนั้นนะก็คือสะพาน Tower Bridge นั่นเองนะ อันนี้มุมมองจาก สะพาน Millennium Bridge นะฮะ ส่วนตรงนี้ ก็จะเป็น The Shard นะฮะ ถ้าหากมองย้อนกลับไปด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเทรดโมเดิร์นนะครับ เป็นสถานที่แสดงผลงานศิลปะนะครับ ซึ่งสามารถเข้าได้ฟรีนะฮะ เทรดโมเดิร์นเป็นหอศิลป์ร่วมสมัยนะครับ จะเห็นว่ามีตึกที่ลักษณะเป็นปล่อง ซึ่งเดิมก็คือโรงไฟฟ้าแบงค์ไซต์เก่าที่อยู่บริเวณริมแม่น้ำเทมส์ฝั่งซัตเทิร์ก เทรดโมเดิร์นมีพื้นที่กว้างใหญ่นะครับ มีห้องนิทรรศการถึง แปดสิบแปด ห้อง จัดแสดงผลงานศิลปะสมัยใหม่ระดับนานาชาติ รวมถึงผลงานของดาลี ปิกัสโซ มาติส รอตโก และวอร์ฮอลนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีผลงานของศิลปินร่วมสมัยที่ได้รับการยกย่อง และมีการจัดนิทรรศการหมุนเวียนด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้าชมได้ฟรีนะฮะ เขียนว่า Tate Modern นะครับ Free and Open to all เข้าได้ทุกคนแล้วก็เข้าได้ฟรีด้วยนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันที่ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ เหมาะแก่การออกมาวิ่งจ็อกกิ้งนะฮะ ตอนนี้ผมก็ลงมาจากสะพาน Millennium Bridge เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินต่อไปยังมหาวิหารเซนต์พอลนั่นเองนะฮะ นี่ดูจากตรงนี้เนี่ยมหาวิหารเซนต์พอลก็มียอดโดมที่ใหญ่อลังการมากเลยนะครับ เขาบอกว่ายอดโดมเนี่ยใหญ่เป็นที่สองรองแค่เพียงมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ในโรมเท่านั้นนะครับ โดยผังอาคารและการออกแบบเนี่ยก็เป็นศิลปะแบบบาโรกผสมกับแนวคลาสสิกนะครับ ก็เป็นอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ และที่นี่เนี่ยยังเคยเป็นสถานที่จัดงานพิธีที่สำคัญนะครับ หนึ่งในนั้นเนี่ยที่จดจำกันได้ก็คือพิธีอภิเษกสมรสเจ้าฟ้าชายชาลส์กับเลดี้ไดอาน่าซึ่งถือเป็นงานใหญ่แห่งยุค เก้าสิบ เลยทีเดียว ตอนนี้ผมก็อยู่ในรั้วเซนต์พอลคาทีดรัลนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในโบสถ์กันนะครับ ตอนนี้ก็ออกมาจากวิหารเซนต์ปอลแล้วนะครับ ตอนที่เข้าไปเนี่ยเขาก็กำลังสวดมนต์อยู่นะครับ ซึ่งด้านในเนี่ยก็ห้ามถ่ายรูปในช่วงที่เขามีการ service หรือว่าสวดมนต์อยู่นะครับ ก็ข้างในนี่ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะครับ ภาพเขียนบนยอดโดมเนี่ยก็สวยงาม แล้วก็ยิ่งใหญ่มากนะ ตอนนี้ก็ออกมาอยู่ด้านหน้าของวิหารเซนต์ปอลแล้วนะครับ นี่ อันนี้ภาพมุมกว้างนะครับของด้านหน้าของโบสถ์เซนต์ปอลนะฮะ ด้านหน้าของมหาวิหารเซนต์พอลเนี่ยก็มีอนุสาวรีย์ของสมเด็จพระราชินีนาถแอน ซึ่งเหตุการณ์ที่สำคัญในสมัยของพระองค์เนี่ยก็คือการรวมชาติและกำเนิดเกรทบริเตนนั่นเองครับ ประวัติศาสตร์การรวมชาติของสหราชอาณาจักรเนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ ขอเท้าความก่อนว่าสหราชอาณาจักรหรือ United Kingdom เป็นประเทศองค์ประกอบรวมกัน สี่ ประเทศ คืออังกฤษ เวลส์ สกอตแลนด์ และไอร์แลนด์เหนือนะครับ โดยการรวมชาติครั้งแรกอย่างเป็นทางการและมีบทบัญญัติชัดเจน คือการรวมกันของอาณาจักรอังกฤษและเวลส์ในปีคริสต์ศักราช พันห้าร้อยสามสิบหก ซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระเจ้าเฮนรี่ที่ แปด ครับ ซึ่งจริงๆ หากย้อนกลับไปประมาณ สองร้อยหกสิบ ปีก่อนหน้า คือปี พันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึงปี พันสองร้อยแปดสิบแปด พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ หนึ่ง ก็ได้นำกองทัพอังกฤษพิชิตเวลส์มาได้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับ และสถาปนาตำแหน่ง Prince of Wales หรือเจ้าชายแห่งเวลส์ให้กับเจ้าชายรัชทายาทของตนขึ้น ซึ่งเป็นตำแหน่งมกุฎราชกุมารที่สืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน โดยจะเห็นว่าก่อนที่พระเจ้าชาร์ลที่ สาม จะขึ้นครองราชย์และยังเป็นเจ้าฟ้าชายชาร์ลอยู่นั้น ก็จะมีตำแหน่งเจ้าชายแห่งเวลส์ต่อท้ายด้วยนะครับ ส่วนเลดี้ไดอาน่าก็เคยเป็นเจ้าหญิงแห่งเวลส์จากการอภิเษกสมรสกับเจ้าฟ้าชายชาร์ลนั่นเองครับ ส่วนอีกตำแหน่งที่น่าสนใจและจะขอพูดถึงก็คือดุกแห่งคอร์นวอลล์ก็เคยเป็นตำแหน่งของพระเจ้าชาร์ลที่ สาม สมัยที่ยังเป็นเจ้าฟ้าชายชาร์ลเช่นกัน ซึ่งหมายถึงลูกชายคนโตของกษัตริย์อังกฤษนั่นเองครับ เป็นตำแหน่งที่ติดตัวมาทันทีตั้งแต่เกิด ส่วนเจ้าชายแห่งเวลส์จะเป็นตำแหน่งที่แต่งตั้งขึ้นสำหรับรัชทายาทที่จะครองราชย์เป็นกษัตริย์องค์ถัดไปนั่นเอง ปัจจุบันตำแหน่ง Prince of Wales และ Duke of Cornwall ก็คือเจ้าฟ้าชายวิลเลียมนั่นเองครับ กลับมาที่เหตุการณ์รวมชาติกันต่อนะครับ ในปี พันหกร้อยสาม หลังจากที่ควีนอลิซาเบธที่หนึ่งแห่งราชวงศ์ทิวดอร์สวรรคต และไม่มีทายาทสืบทอดราชบัลลังก์ ขุนนางและรัฐสภาอังกฤษ จึงอัญเชิญพระเจ้าเจมส์ที่ หก แห่งสกอตแลนด์ ซึ่งเป็นโอรสของพระนางแมรี่สจวตแห่งสกอต มาครองราชย์เป็นพระเจ้าเจมส์ที่หนึ่งแห่งอังกฤษ เป็นจุดเริ่มต้นของราชวงศ์สจวต และนั่นก็เป็นการรวมราชบัลลังก์อังกฤษ และสกอตแลนด์เป็นครั้งแรก แต่ก็ยังไม่ถือเป็นการรวมชาติอย่างเป็นทางการนะครับ จนกระทั่ง หนึ่งร้อย ปีต่อมา ในปี พันเจ็ดร้อยเจ็ด ตรงกับรัชสมัยของควีนแอนแห่งราชวงศ์สจวต เพื่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ก็ได้มีการรวมประเทศอังกฤษและสกอตแลนด์ขึ้น ตามพระราชบัญญัติสหภาพ หรือ Act of Union เป็นการรวมเกาะอังกฤษทั้งเกาะเป็นหนึ่งเดียว เรียกว่าราชอาณาจักรบริเตนใหญ่ หรือ Kingdom of Great Britain นั่นเอง ภายใต้พระราชบัญญัติดังกล่าว อังกฤษและสกอตแลนด์ต้องมีกษัตริย์และรัฐสภาร่วมกัน มีกฎหมายการค้าและภาษีอากรปรับเป็นมาตรฐานเดียว โดยที่สกอตแลนด์ยังคงรักษาคริสตจักรและฝ่ายนิติบัญญัติของตนอยู่ ส่วนการผนวกไอร์แลนด์เข้ากับอังกฤษ การแยกตัวจนเหลือแค่ไอร์แลนด์เหนือ กลายเป็นสหราชอาณาจักรในปัจจุบันนั้น ก็เกิดขึ้นในเวลาต่อมา ซึ่งขอไม่กล่าวในที่นี้นะครับ ก็กลับมาที่อนุสาวรีย์ควีนแอนนะครับ ก็เลยมีคำถามว่าทำไมถึงต้องเป็นควีนแอนประทับอยู่หน้าวิหารเซนต์พอลนะฮะ คำตอบก็คือวิหารเซนต์พอลเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยสร้างเสร็จในปี พัน เจ็ดร้อยสิบ นะครับ ซึ่งตรงกับรัชสมัยของสมเด็จพระราชินีนาถแอนนั่นเองนะฮะ และเรื่องราวชีวิตส่วนตัวของควีนแอนเนี่ยก็ได้ถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์เรื่อง The Favourite นำเสนอในเชิงล้อเลียนเสียดสี และผมก็คิดว่าค่อนข้างหลุดโลกอยู่พอสมควรนะฮะ นำแสดงโดยโอลิเวียโคลแมนนะฮะ รับบทเป็นควีนแอนซึ่งก็คือนักแสดงที่รับบทเป็นควีนอลิซาเบธที่สอง ในซีรีส์ The Crown ซีซั่นสามกับสี่นั่นเองนะฮะ ตอนนี้ผมก็กำลังเดินอยู่บนถนนฟรีสตรีทนะครับ ซึ่งเป็น ถนน สายเก่าแก่นะครับ ตัดผ่าน The City of London นะครับ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่บนถนนฟรีสตรีทนะครับ และยืนอยู่บริเวณทางเข้าร้าน Ye Olde Cheshire Cheese นะฮะ ว่ากันว่าเป็นผับที่เก่าแก่ที่สุดของลอนดอน สร้างมาตั้งแต่ปี พันห้าร้อยสามสิบแปด และได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ไฟไหม้ใหญ่ตอนปี พันหกร้อยหกสิบหก จากนั้นเนี่ยก็ถูกสร้างใหม่ในปี พันหกร้อยหกสิบเจ็ด และนี่ก็คือป้ายชื่อกษัตริย์อังกฤษทั้ง สิบเจ็ด พระองค์ที่ครองบัลลังก์หลังจากที่ร้านถูกสร้างขึ้นใหม่นะครับ ในอดีตที่นี่เคยเป็นแหล่งชุมนุมของนักเขียน จิบเบียร์กันหน้าเตาผิงอย่างเช่นชาลส์ดิกเกน นักเขียนวรรณกรรมชื่อดังที่มีผลงานหลายต่อหลายเรื่องได้ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์นะครับ อาทิเช่นโอลิเวอร์ทวิสต์ เรื่องราวของเด็กกำพร้าสู้ชีวิตในสังคมมุมมืดของลอนดอน ส่วนวรรณกรรมที่ผมชื่นชอบเนี่ยก็คือ A Christmas Carol นะครับ ซึ่งถูกสร้างเป็นภาพยนตร์และแอนิเมชันหลายต่อหลายครั้ง โดยเฉพาะเวอร์ชั่นของดิสนีย์ที่ผสมผสานแอนิเมชันกับคนแสดง นำแสดงโดยจิมแคร์รี รับบทเป็นสกรูจนั่นเองครับ ในวันที่อากาศดีๆแบบนี้นะครับ ก็เลยเดินเล่นทอดน่องไปตามถนนฟรีสตรีทนะครับ เพื่อสำรวจ City of London ย่านที่เก่าแก่ที่สุดของลอนดอนนั่นเองนะฮะ ตอนแรกก็ไม่ได้กะว่าจะมาเดินเล่นแถวนี้นะครับ แต่บังเอิญไปเจอหนังสือตามรอยหนังรหัสลับดาวินชีเข้านะครับ ก็เลยมาเดินตามรอยดูบ้าง จะเห็นว่ารอบๆเนี่ยมีตึกสวย มีโบสถ์ มีผับบาร์เก่าแก่ มีธนาคาร แล้วก็สมัยก่อนเนี่ยก็เป็นศูนย์รวมของสำนักข่าวหนังสือพิมพ์ด้วยนะครับ ส่วนตึกสวยตรงนี้นะฮะก็คือศาลยุติธรรม Royal Court นั่นเองนะฮะ เป็นตึกแบบโกธิกสไตล์วิกตอเรียนะครับ และตรงแท่นที่มีมังกรกระพือปีกอยู่กลางถนนตรงนี้ เดิมเนี่ยเคยเป็นซุ้มประตูหินนะ เรียกว่า Temple Bar จนกระทั่งปลายศตวรรษที่ สิบเก้า เนี่ยการจราจรหนาแน่นขึ้น จนต้องรื้อซุ้มประตูออกไปนะครับ เหลือแต่เสาหินอย่างที่เห็นนะฮะ และตรงนี้เนี่ยก็เป็นตำแหน่งที่ฟรีสตรีทตัดกับถนนสแตรนด์ บอกเขตแดนระหว่าง City of London กับ Westminster อย่างเป็นทางการนั่นเองนะครับ รถเมล์ลอนดอนเยอะมากครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา แปดโมงยี่สิบห้า นะครับ และผมก็เดินมาถึงจัตุรัสทราฟัลการ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากจุดนี้เนี่ยก็จะเห็นหอนาฬิกาบิ๊กเบนอยู่ไกลๆตรงนั้นนะครับ ส่วนเสาสูงสีขาวตรงกลางตรงนี้นะฮะก็คือเนลสันคอลัมน์นั่นเองนะครับ โดยบนยอดเสาเนี่ยก็จะมีอนุสาวรีย์ของลอร์ดเนลสันนะครับ ลอร์ดเนลสันเนี่ยก็เป็นแม่ทัพเรือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลของอังกฤษนะครับ โดยในปี พันแปดร้อยห้า เนี่ยซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระเจ้าจอร์จที่สาม ลอร์ดเนลสันได้นำกองทัพราชนาวีอังกฤษถล่มทัพเรือของสเปนและฝรั่งเศสที่นำโดยนโปเลียนจนแตกพ่ายยับเยินที่ทางใต้ของสเปนใกล้กับแหลมทราฟัลการ์นั่นเองนะครับ ทำให้สหราชอาณาจักรรักษาสถานภาพอำนาจทางทะเลอย่างไม่มีขีดจำกัดไว้ได้อีกกว่า หนึ่งร้อย ปี โดยลอร์ดเนลสันเนี่ยก็ได้พลีชีพในสงครามครั้งนั้นนะครับ พอหันกลับไปด้านหลังนะครับก็คือหอศิลป์แห่งชาตินั่นเองนะครับ ซึ่งกำลังซ่อมยอดโดมอยู่นะฮะ ส่วนด้านหน้าตรงนี้ก็คืออนุสาวรีย์ของพระเจ้าชาร์ลที่หนึ่งนะครับ ซึ่งเมื่อพูดถึงพระเจ้าชาร์ลที่หนึ่งก็มีเรื่องราวเล็กๆน้อยๆที่น่าสนใจอยากจะเล่าให้ฟังนะครับ ว่าในสมัยพระเจ้าชาร์ลที่หนึ่งขึ้นครองราชย์ในปี พันหกร้อยยี่สิบห้า ว่ากันว่าทรงปกครองตามใจตนเอง ในรูปแบบสมบูรณ์และนายาสิทธิราช เรียกเก็บภาษีโดยพลการโดยไม่ผ่านรัฐสภา ทรงบังคับให้เกิดการปฏิรูปศาสนาในสกอตแลนด์ ทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างราชวงศ์กับฝ่ายรัฐสภาอังกฤษและสกอตแลนด์ขึ้น จนนำไปสู่สงครามกลางเมืองยาวนานถึง เก้า ปี จนกระทั่งปี พันหกร้อยสี่สิบเก้า โอลิเวอร์ ครอมเวลล์ แม่ทัพและผู้นำรัฐสภาได้ตัดสินสำเร็จโทษพระเจ้าชาร์ลที่หนึ่ง และประกาศให้อังกฤษเป็นสาธารณรัฐ ต่อมาครอมเวลล์จึงได้ยุบสภาและตั้งตนเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดิน บริหารอังกฤษด้วยอำนาจเบ็ดเสร็จจนเสียชีวิตในปี พันหกร้อยหกสิบ จากนั้นเหล่าขุนนางจึงฟื้นฟูราชวงศ์อีกครั้ง และอัญเชิญพระเจ้าชาร์ลที่สองขึ้นครองราชย์ครับ กลับมาที่จัตุรัสทราฟัลการ์กันอีกครั้งนะครับ ถนนด้านหน้าเนี่ยมีชื่อว่าไวท์ฮอลล์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเดินไปตามทางนั้นไปยังบิ๊กเบนกันนะครับ ส่วนข้างๆนี้ก็จะเป็น Admiralty Arch นะครับ หลังประตูโค้งนี้ไปก็คือเดอะมอลล์ เป็นถนนที่มุ่งตรงสู่พระราชวังบักกิงแฮมนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศอันคึกคักยามเช้าในวันทำงานบนถนนไวท์ฮอลล์นะครับ และจะเห็นว่ามีรูปปั้นบุคคลสำคัญสำคัญเรียงรายกันไปตามเกาะกลางถนนนะครับ และตรงนู้นไกลๆนะครับก็คือหอคอยวิกตอเรีย ซึ่งอยู่บริเวณพระราชวังเวสต์มินสเตอร์นั่นเองครับ จากถนนไวท์ฮอลล์นะครับ ผมเดินแยกเข้ามาในซอยก็จะเจอกับสกอตแลนด์เพลสนะครับ ซึ่งวันนี้จะมาทำภารกิจพิชิตโลเคชั่นแฮร์รี่พอตเตอร์กันอีกครั้งนะครับ โดยเป็นจุดที่อาร์เธอร์วิสลีย์พ่อของรอน ได้พาแฮร์รี่พอตเตอร์ไปยังกระทรวงเวทมนต์ผ่านตู้โทรศัพท์ที่เคยอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ ตอนนี้ก็เดินอยู่บนถนนไวท์ฮอลล์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปดูบ้านเลขที่ สิบ ดาวนิงสตรีทกันนะฮะ ก่อนที่จะไปถึงบิ๊กเบนนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณหน้าบ้านเลขที่ สิบ ดาวนิงสตรีทนะฮะ ก็มีเอ่อ security เต็มหมดเลยนะ นี่เลยดาวนิงสตรีท แล้วบ้านเลขที่ สิบ ก็จะอยู่ข้างในนะครับ และด้านหน้าของผมเนี่ยก็คือ Parliament Square Garden นะครับ ซึ่งจะเห็นรูปปั้นของเซอร์วินสตันเชอร์ชิลนะครับ อดีตนายกรัฐมนตรีอังกฤษที่คนอังกฤษเนี่ยต่างยกย่องให้เป็นนายกที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เป็นรัฐบุรุษในฐานะผู้นำในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง ที่นำประเทศให้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในประวัติศาสตร์อังกฤษ จากปฏิบัติการถล่มบริเตนของพวกนาซีเยอรมันในปี พันเก้าร้อยสี่สิบ นั่นเองนะครับ และเชอร์ชิลเองก็เป็นนายกรัฐมนตรีในช่วงที่ผลัดเปลี่ยนกษัตริย์จากพระเจ้าจอร์จที่หกเป็นควีนอลิซาเบธที่สอง ซึ่งจากซีรีส์ The Crown เนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าควีนอลิซาเบธได้ให้ความเคารพนับถือเชอร์ชิลเป็นอย่างมากนะฮะ และหากใครได้ชมพิธีเปิดกีฬาโอลิมปิกลอนดอนในปี สองพันสิบสอง นะครับ ก็จะสังเกตเห็นรูปปั้นของเชอร์ชิลตรงนี้นะครับ ก็ได้โบกไม้โบกมืออยู่ใน insert วิดีโอในช่วงต้นของพิธีเปิดกีฬาโอลิมปิกด้วยนะครับ ตรงบริเวณรอบๆ Parliament Square เนี่ยก็จะมีรูปปั้นบุคคลสำคัญที่เกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษยชนนะฮะ อย่างเช่นคนนี้คือมหาตมะคานธี ผู้นำชาวอินเดียในการต่อสู้เพื่อเรียกร้องเอกราชจากอังกฤษ ด้วยวิธีอหิงสา คือไม่ใช้กำลังนะครับ กระทั่งประสบความสำเร็จในปี พันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ หรือผู้หญิงคนนี้ที่กำลังถือป้ายอยู่นะครับ คือมิลลิเซนต์ฟอร์เซต ผู้รณรงค์ให้สตรีเนี่ยมีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งนั่นเองนะครับ หรือว่าคนนี้ที่ตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจว่าเป็นประธานาธิบดีลินคอล์นนะฮะ แต่ปรากฏว่าไม่ใช่นะครับ ท่านลินคอล์นเนี่ยยืนอยู่อีกจุดหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ก็เป็น Westminster Abbey นะครับ ซึ่งจะเปิดให้เข้าชมตอนเวลา เก้าโมงนะฮะ ตอนนี้ก็ เก้าโมงพอดีนะ อันนี้จะเป็นด้านข้างของ Westminster Abbey นะฮะ
Westminster แอบบีเริ่มสร้างครั้งแรกประมาณต้นศตวรรษที่ สิบ ส่วนตัววิหารศิลปะกอธิกที่เห็นในปัจจุบันนี้นะครับ สร้างใหม่ในช่วงศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบสี่ ตรงกับรัชสมัยพระเจ้าเฮนรี่ที่ สาม วิหารขึ้นตรงกับกษัตริย์อังกฤษ และไม่จัดอยู่ในนิกายใด โดยทำหน้าที่เป็นศาสนสถาน เป็นที่จัดพระราชพิธีราชาภิเษก และที่ฝังพระศพของกษัตริย์ ราชวงศ์และบุคคลสำคัญ พระเจ้าวิลเลียมเดอะคองเคอเรอร์หรือวิลเลียมผู้พิชิต เข้าพิธีสวมมงกุฎที่นี่เมื่อ เก้าร้อยห้าสิบ ปีที่แล้ว และนับเป็นปฐมกษัตริย์แห่งอังกฤษด้วยนั่นเอง ล่าสุดเป็นที่ประกอบพิธีบรมราชาภิเษกของพระเจ้าชาร์ลที่ สาม เมื่อวันที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองครับ
ก็คนกำลังต่อแถวเข้าไปดูโบสถ์เวสต์มินสเตอร์นะฮะ ตอนนี้ก็ถึงบริเวณสะพาน Westminster นะฮะ ฝั่งตรงข้ามนั่นก็จะเป็นลอนดอนอายนั่นเอง ตอนนี้ก็เดินอยู่ที่บนสะพาน Westminster นะครับ ก็เดินด้านขวาหลังผมนี่ก็จะเป็น Westminster Parliament House นะครับ
นี่เลยนะครับ ถ่ายจากมุมนี้ก็จะเห็นหอนาฬิกา Big Ben ส่วนด้านข้างคือพระราชวัง Westminster ซึ่งปัจจุบันทำหน้าที่เป็น House of Parliament หรืออาคารรัฐสภา ตัวอาคารเป็นทรงกอธิกยาว สองร้อยแปดสิบ เมตร ครอบคลุมพื้นที่ถึง แปด เอเคอร์ และตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเทมส์นั่นเองนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับ ท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใส ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่กลางสะพาน Westminster นะฮะ ก็จะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวเยอะอยู่พอสมควรส่วนกลางสะพานนี่ก็จะเห็นรถเมล์ลอนดอนสีแดงวิ่งผ่านไปผ่านมาไม่ขาดสายเลยทีเดียว หันหลังมองไปยังฝั่งตรงข้ามก็จะเห็นลอนดอนอายนะครับ ซึ่งตอนเย็นเนี่ยผมก็มี plan ขึ้นไปชมวิวมุมสูงของลอนดอนจากลอนดอนอายด้วยนะครับ ส่วนทิศใต้ของตึกรัฐสภานะครับก็คือหอวิกตอเรียทาวเวอร์นั่นเองนะครับ ส่วนบิ๊กเบนเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านเหนือนะครับ เดิมทีหอนาฬิกานี้ก็ไม่ได้มีชื่ออย่างเป็นทางการนะครับ ส่วนชื่อบิ๊กเบนเนี่ยคือชื่อระฆังหนัก สิบสาม ตัน ตั้งตามชื่อเซอร์เบนจามินฮอลผู้แทนราษฎรของกรุงลอนดอนเมื่อครั้งติดตั้งระฆังในปี พันแปดร้อยห้าสิบแปด และท่านก็คงจะมีรูปร่างใหญ่โตอ้วนกลมอย่างมากนั่นเอง ก็เลยชื่อบิ๊กเบนนะครับ ซึ่งหอนาฬิกานี้เพิ่งถูกเปลี่ยนชื่อเป็นเอลิซาเบธทาวเวอร์เมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันสิบสอง เพื่อฉลองครองราชย์ครบ หกสิบ ปี ของพระราชินีอลิซาเบธที่สองนั่นเองนะฮะ
อันนี้มาเดินอยู่ในสวนเซนต์เจมส์พาร์คนะฮะ เพื่อที่จะไปบริเวณ วังบักกิงแฮมนะฮะ แล้วก็มีห่านที่ใกล้ชิดกับผู้คนนี่วันนี้อากาศดีมากมีฝูงเป็ดและลูกๆ ก็นั่งแบบไม่กลัวคนเต็มเลย ต่อแถวกันลงน้ำนะฮะ นี่มีบอกด้วยว่าเป็ดตัวไหนเป็นชื่ออะไรสายพันธุ์อะไรนะฮะเนี่ยแล้วก็มีบอกว่าห้ามให้อาหารหรือห้ามจับน้องเพลิแกนนะฮะ นกพัลลิแกนนะที่บอกว่าห้ามให้อาหารนะ ตัวเบลเลอร์เลย ไปแล้ว
사진 찍게. 아, 저거 좋다.